จัดหยัดชุดใหญ่มาเลย
มา
อ้า
โอ้
ตายตายตายซะถ้าหากให้พูดถึงความแข็งแกร่งในโลกของอนิเมะนะครับทุกคนก็จะนึกถึงไซตามะเป็นลำดับแรกๆเลยนะครับเพราะว่ามันโหดมากๆแต่อย่าลืมนะครับว่าในอันดับสองเนี่ยก็โหดเหมือนกันนะครับถึงตัวเขาเองนั้นจะเป็นสาวน้อยร่างเล็กเพียวบางก็ตามแต่ความแข็งแกร่งนั้นก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันซึ่งเขาคนนั้นก็คือทัตสึมากินะครับทอร์นาโดแห่งความหวาดกลัวซึ่งแน่นอนครับในวันนี้เราได้เอาทัตสึมากิเนี่ยมาเป็นเทพตามในปกคลิปเลยซึ่งเราได้ทำให้มันแบบมีทอร์นาโดแห่งความหวาดกลัวซึ่งมันน่ากลัวจริงๆทุกคนอาจจะดูเป็นโศกนาฏกรรมหน่อยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แต่ก็น่าจะสะใจคนดูเลยแหละนั่นแหละครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเมื่อมนุษย์เนี่ยอยากจะต่อกรกับเทพสภาพของเหล่ามนุษย์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก่อนรับชมคลิปผมอยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูคลิปกันเลยครับก่อนที่ทุกคนจะไปสนุกในคลิปในวันนี้กันนะครับผมมีเกมฟรีอีกหนึ่งเกมครับที่สนุกมากๆไม่แพ้กันเลยครับนั่นก็คือเกม Raid Shadow Legend นะครับเกมฟรีครับเล่นในมือถือได้ด้วยแล้วก็มีแชมเปี้ยนที่ไม่เหมือนใครเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าตัวนะทุกคนแล้วก็มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับมีกราฟิกที่สวยน่าทึ่งมากๆซึ่งเทียบได้กับเกมใน พี ซี และคอนโซลเลยครับผสมผสานความเข้มข้นของการเล่น พี วี อี และ พี วี พี ได้อย่างลงตัวโดยความคิดส่วนตัวผมนะครับสำหรับเกม Raid Shadow Legend นะครับเป็นเกมที่เล่นได้แบบไม่น่าเบื่อเลยทุกคนเพราะว่ามันมีแชมเปี้ยนเหมือนที่ผมบอกไปว่ามีให้เลือกเยอะมากๆนะครับทุกคนและตัวที่ผมชอบมากๆเนี่ยนะครับมันก็มีด้วยกันประมาณ สองถึงสาม ตัวนะครับและตัวแรกนะครับนั่นก็คือเอลเฮนนะครับน่ารักมากๆบึ้มบึ้ม <laughs> ตัวที่สองนะครับผมไดราดิวนะครับเป็นเอลแห่งความมืดครับสามารถโจมตีทีมตรงข้ามได้ทั้งหมดในครั้งเดียวเลยครับและทุกคนสามารถเพิ่มระดับแชมเปี้ยนนะครับได้ไวที่สุดคือการฟาร์มแคมเปญครับจะช่วยให้เราเนี่ยได้รับ เอ็กซ์ พี แล้วก็ Silver แล้วก็ Artifact ครับจำนวนมากในเวลาเดียวกันเลยทุกคนและที่สำคัญนะครับผม อี พี หนึ่ง ของ Raid Call of Arbiter เนี่ยได้ถูกปล่อยให้ชมกันแล้วนะทุกคนไปดูได้นะผมไม่อยากจะ spoil อะไรมากนะครับและเพื่อเฉลิมฉลองซีรีส์ limited สุดเจ๋งนี้นะครับ Raid จะเพิ่มตัวละครใหม่บางตัวออกมาในซีรีส์ครับมาเป็นแชมเปี้ยนในเกมอีกด้วยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ Artek นะครับผมขุนพลออกที่น่ากลัวครับจะพร้อมให้ทุกคนได้ใช้งานครับเพียงแค่ login ครบเจ็ดวันแค่นั้นเองตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับผมของรางวัลมากมายขนาดนี้นะครับไม่เล่นไม่ได้แล้วนะค่อนข้างที่จะแจ่มเลยนะทุกคนมาลองโหลดเล่นกันดูครับสนุกก็เล่นกันยาวๆสามารถกด description ด้านล่างเนี่ยเพื่อดาวน์โหลดก็ได้นะครับหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับโบนัสสุดพิเศษก็ได้ไม่ว่าจะเป็นทอเลียนะครับจากเผ่า Sacred Order รวมไปถึง Energy Refill Skill Tom และสุดท้ายเลยนะครับนั่นก็คือ เอ็กซ์ พี Booster ก็อย่าลืมโหลดกันมาเล่นเยอะๆนะครับอัปเดตตลอดและมีกิจกรรมใหม่ๆเพียบเลยนะครับก็ฝากด้วยนะสำหรับ Raid Shadow Legend และวันนี้สิ่งที่พวกคุณจะเจอนั้นเป็นสิ่งที่พวกคุณรู้อยู่แล้วว่ามันคือตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะพี่
ตอนนี้สายุยังไม่เจอ คนอื่นเจอแล้ว แต่รอบนี้อ่ะเฮ้ยลัมเบอร์ สาวน้อยพลังจิตอันดับสองแห่ง ไซตามะนะครับวันทัสแมน
เอาตัวนู้นมาอีก
มาหนูจะปั่นเองพี่
อายุตัวอะไรนะ
หนูทาร่าไงล่ะ
ไม่รอดอายุรอบที่แล้วไม่อาจรอด
ไม่รอดพี่
รอบที่แล้วเป็นผักเลยทาร่า
<laughs>
จริงเหรอพี่
ใช่ใช่
กินเป็นแอมทาโร่เลย
ทาร่าอย่างนั้นเหรอผมอยากจะบอกว่ารอบก่อนเราไปเล่นกันสี่คนครับไม่มีสายุและไมค์ผมมันช็อตก็เลยมาเล่นอีกรอบหนึ่งรอบนี้
กูว่าแล้วเซนกูดีจัด
คน คนมันรู้แล้วว่าพลังพิเศษผมเป็นยังไงอ่ะดังนั้นผมก็จะจัดชุดใหญ่มาเลย
อย่าเพิ่งได้ไหม
ไอ้มันฟิล์มมันจะร้องแล้วมันเพิ่งงอมจากเทพอ่ะมึงก็ไปทำน้อง
เออ
มึงโคตรรังเกียจนะ
เออเออ เฮอริเคน
อ้าว
เฮอริเคน
น้องมันงอมอ่ะไอ้ตรงทำน้องอ่ะ
ผมยังไม่งอมพี่ผมยังสบายดีหรือ
เฮอริเคน
กูว่าแล้วกูเลยหยิบหยิบไอ้นั่นน่ะหยิบไอ้ดอกูนึกออกเลยว่าน่าจะเป็นตัวไหนไอ้เหี้ย
เฮอริเคน เฮอริเคน
กูเล็กหนีอย่างไวอ่ะไอ้เหี้ยเห็นเห็น
แน่นอนครับพายุทอร์นาโด อุซุมากินารุโตะ
ทัตสึมาคิ
บาทัสึมากินารุโตะต้องมีคนแถบนี้ หินภูผา
หนีเร็วเลนกลาง
โอ้โหพี่โคตรแรง
โอ้ยโอ้ย หินภูผาหินภูผาหินภูผาเดินไปเดินไปผีเสื้อน้อยกอยใจไม่หลาบกับฉันอย่างนั้นเลย รอบก่อนยังไม่
ไอ้ฮัทหนีเลย
ไป
หลาบยังก่อนมาอีก
หนีเร็วมันมาแล้ว
จะไปไหน
บ้าชิบหาย
อีก
มึงให้กูเอาตัวอะไรมาเนี่ย
เมื่อฮัทเล่นตัวอะไรนะ
เน ติกต้าอันติเป็นบันตะ
โอ้ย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  I'm so sorry bro
เพื่อเพื่อเจอลิงไงกันกรณีเจอลิงจริงไง <laughs> ทุกคนแอบมึงหมดเลยอ่ะกูพูดแค่เนี้ย
นี่ไม่ใช่เกมซ่อนแอบนะครับนี่มันคนชนเทพ
แอบทุกคนเลย แม่งใจจดจ่อกับการแอบ
กูเชื่อว่ามันมีคนนึงไม่แอบ
โอ้โห
เอาโทษเอาโทษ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 
โอ้โห
ไอ้ไอ้ยกป่ามันมันมาว่ะเฮ้ยมึงกะไม่ให้กูเอาสักคิวเลยเหรอสวยชนะ
โทษโทษ โอ้ I'm so sorry bro เนาะ
สวยไอ้ชนะ
โอ้โห
มีวิธีไหมอ่ะพี่ หนูเป็นทาร่านะพี่
ไม่มีเลย
มีวิธีไหม
แทงไม่ได้ช่วยอะไรเลยพี่ผมบอกแค่นั้นแหละพี่
คือ ทนทุก skill ได้ยกเว้น skill สองอะ skill สองมันแรงเกิน
โอ้ถ้ามึงบอกว่า skill สองมึงกูแรงเกินนะ ulti กูแรงกว่าจริงๆแต่กูแค่ไม่ค่อยใช้
โอ้โห พระเจ้า
แรงกว่าอีกแต่ไม่ได้ค่อยใช้เพื่อน
ขนาดอยู่ขอบแบบ เขาอยู่แค่ตรงนี้เองพี่ขอบพี่ผมขอบ
คุณฟิล์มไม่บ่น lag ว่ะแปลก
ไม่แหลกพี่ไม่แหลก
มีฟิล์มมันนั่งร้องอยู่ไอ้
ไม่ lag หรอ
ไม่แหลกจริงพี่ไม่แหลกจริงจริงจริง
ว้าวอุ้ย
มันไม่กดอติและแอบวะไอ้
อ๋อมีคนอยู่ในพุ่มไม้เหรอพอดีว่าจะใช้หินเคลียร์ creep อ้าตุกติ๊กตุกติ๊กอินตุกติ๊กกลับบ้านเติมเลือดก่อนละกูตอนนี้สาวน้อยพลังจิตกลับบ้านไปเติมเลือดอ้าเกือบตายกูเกือบตายเมื่อกี้มีหินโผล่มาจากในบรูอีกเสี้ยววิเราน่าจะไปยมโลกดังนั้นเราจะไม่ให้มันตีไข่แตก
นั่นแหละ
เอาดิไม่ให้มันตีไข่
ถ้ามึงโดนตีไข่แตกมึงมึงต้องเสียปะ
ไม่ไม่ต้องมาต่อรอง ไม่ต้องมาต่อรองกูจะไม่ต่อรองอะไรที่กูเสียเปรียบดังนั้นมึงตายซะ
ไข่
มึงตายซะ
โอ้ โห
มึงตายซะ
ไม่ทันเห็นตัวด้วยซ้ำอ่ะจะไปยืน
มันคือพายุเฮอริเคนระดับแบบระดับภัยพิบัติมังกรนะคือแบบคือแบบเนี่ยอันนี้คือหินแบบภัยพิบัติมังกรอุ้ยที่มันไม่ตายเกิน
สับสับสับแล้วสับ
หัวหน้าเก็บ หัวหน้าเก็บตึม
มึงออกคิดมาเลยมึงออก
ตึม
damage ล้วนเลยฮัท
ลาก่อนฮัท
มึงจะมีโอกาส
กูรู้ว่ามึงหมด skill แล้ว
โอ้โห
ฮัทลง
ก็ตีไม่ได้อะไรชนะ
คุณแอกอย่าตุกติกคุณแอกอย่าตุกติกอย่า
โอ้โห
เออนั่นแหละ
ตุกติก
ผมจะรอดักผมก็ไม่ได้ฆ่าสักที
ตีเป็นอะไรอ่ะ
ออกดาบคลิกเพื่อนดาบ
อะไรเหรอ
สายุถ่ายปอกคลิปกับพี่หน่อยดิ
ว่าไงคะพี่
โอ้โห
หนูไม่เชื่อพี่หรอก
อะไรพี่พี่อยากเชื่อเขาพี่
ไม่ไม่ถ่ายจริงถ่ายจริงถ่ายจริง
เชื่อก็แล้วไอ้ทำตัวเงี้ยคนอย่าง
ใช่ป่ะ
ถ่ายจริงอ่ะเน่อ่ะ
มึงอ่ะ
อ่ะ เกือบตายเกือบตาย พี่ขอโทษมันมีคนเข้ามาแจมเมื่อกี้
เออ
พี่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ยังไม่ได้คลิปเลยนี่พี่
ไอตัวหินมันไม่สนใครเลยเมื่อกี้มาถึงซัดอันติเลย
อ๋อ มันมีเคียวนี่เอง
ใจแล้วกูรักชีวิตกูออกเกาะเกิดด้วยเวทกูไม่ออกแล้ว กูไม่ออกสาวน้อยพลังจิตกลัวตายครับชนนี้รักชีวิตต้องออกเกาะเกิด
ถ้ามันไม่ออกเวทอะมีตัวเดียวที่จะรอดตอนท้ายใส่
โอ้โหโดนอีกแล้ว
กูออกเกาะเกิดด้วยดิเกิดมาแล้วกู
วิ่งผ่านผมแต่พี่ย่าไม่วิ่งผ่าน
โอ้ยโทษโทษ
โอ้ยเหี้ยกด
ผมสักรอบ
นั้นไม่ทัน
โทษ
เออ
พายุกูมันแรงเกินนะดิมันเป็นทอร์นาโดระดับแปดดาวอะ
เวดี้กูด
อย่าขัดขืนดีกว่านะ
เอาพี่
อันนี้พูดเรียนตามตรงเลย
ดูดี นี่มันพายุนรก
<laughs> พายุนันล็อกว่ะ
พี่ชนะพี่แผนอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหม
อ้า
โอ้
จ้าพี่
ตายตายตายซะ มึงตายซะ
มึงใช้ได้แค่สองครั้งนะก่อนเกิดอ่ะไอ้แล้วนะมันถ่วงเวลาได้วิหนึ่งซึ่งอันติกูสโลว์ได้ยังไงมึงก็ไม่รอดหรอกขอแค่ตัวเข้าใกล้ได้
มาให้หมดอุปกรณ์ช่วยชีวิตลูกแก้วมังกร อีกลูกหนึ่งไปเคียวลูกแก้วมังกรเอาให้หมด
ดูดิเทพหวาดกลัวมนุษย์จัดเลยไอ้ตัวเนี้ย
เลนบนเยอะจัดขออนุญาตบินไปฆ่าเลยละกันเนาะขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลย
คนนี้แยกดันซะเชื่อผม
ขออนุญาตเลยหลังจากนี้เราจะใช้อันติในการเดินทางนะครับเพราะเวลาเราเปิดอันติเราสามารถผ่านสิ่งกีดขวางได้อย่างง่ายดายแบบลอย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 
ไม่ได้กูดเลยผมข้ามพี่ไม่นานเลยครับผม พี่พี่พี่ดูดูดูเขาดีพี่ดูเขาดีเขาไปแล้วนะเขาอยู่กลางพี่เขาล่างลงไปล่างนะพี่ระวังนะพี่
โอ๊ย
แง
ร้อย
แง่คุณแอ็กอยู่ไหนกูจัดการตัวการก่อนวิบวับวิบวับเนี่ยโอ๊ย I'm so sorry
จริงๆน่าจะมีคนเล่นเตี่ยวนะ สาดทิ้งไว้เผื่อโดน
คุณแอ๊กครับ คุณแอ๊กไม่ต้องทำตัวเฉิดฉายเลย
ลาก่อนฮะ ลาก่อนเพื่อน
สวัสดีเพื่อน
วิ่งเลย
<laughs> วิ่งไม่ไม่ดูชีไม่สนชีวิตตัวเองนะ
เพื่อน
ทำอะไรอ่ะ อันนี้
คุณฟิล์มน้อง
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ลาก่อน
ทำไมมันไม่แรงเลยอะพี่
มันยิ่งแรงเมื่อตัวศัตรูยิ่งเยอะและศัตรูเป็นเทพแค่ตัวเดียว damage ไปเลยทวีคูณได้แค่
ใช่เนาะพี่ก็จะพูดอย่างนั้นแหละไอหินนี่ต้องเจอหินอันนี้
โอ้โหหินใหญ่
<laughs> หินใหญ่เจอหิน
มาเป็นลูกเลยพี่
ตายไปซะ
เหลือครึ่งหลอดแล้ว
ลูกใหญ่ๆอย่างนี้
มึงอย่าหนีดิ มึงสู้กับมันดิ
ให้กูสู้กับใครนะ เออตายหมดอันนั้นแหละตายยักแผงไปซะ มันทำชอบมายุ่งกับกูจริงๆเลยไม่โคตรไม่ชอบเลย
ฮัทไม่ต้องออกเกาะเพื่อน
รอก่อนรอกูมีของ อะไรนะ
ลาก่อนสายุ
โอ้โหแล้วโดน
แต่เกาะที่ออก
กู
หลอกอีก
ดาบแรง
กูอยากให้มันคู
กูเป็นแค่นักพลังจิตอันดับสองเอง
เรื่องอะไร
ในในป่าเนี้ยน่าจะมี <laughs> กูสัมผัสได้มึงไม่ต้องมาหนีกูหรอกไอ้ชัดอาณา ถ่ายปกคลิปหน่อยดี
ไปหา
มันก็มายืนก่อนดิ
ดิ
เนี่ยเนี่ยแล้วไม่ใช่อยู่นี่ไงนี่ดูดิสายุไล่ตีกูอย่างนี้มึงจะให้กูถ่ายปกคลิปยังไง
เนี่ยเราหนูไม่เชื่อพี่หรอก
มึงก็ถ่ายตอนโดนไล่ตอนโดนไล่ทุบไง
อ๋อได้โอเคไอเดียดีเลย
โอ้โห
อ่า เดี๋ยวดีมาก
อะไร เด้
ตัวมันเหี้ยก็เหี้ย
ยิ้มมุมปากยิ้มมุมปากเลยสิคุณแอกจะไปไหนคุณแอกจะไปไหน
หัวหน้าทำอะไรสักอย่างเลยหัวหน้า
เออ
ทำทุกวิถีทางแล้วครับลูกน้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอะไรครับผมโดนอะไรครับเนี่ย
ไม่เย็นแล้วได้ไหม
อะไรนะพูดอีกรอบ
ป่า ไม่ไปมาอยู่บ้านได้ไหม
พี่ชนะพี่อ่านใจพี่ย่าสิพี่ย่าอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
นั่นไง
โอ้โหเละ
พี่เรียกปุ๊บมาปั๊บ
ไม่มัน ขับรถแว้นน่ะ
เรียกเองนะถามหาเอง
ยิ่งยิ่งกว่าด้วงอีกพี่
ใครจะเข้ามาหากูเชิญเลย
กูไม่ไป
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนอะ
ไอ้ไม่เย็นเลยครับเดี๋ยวผมมา
เราจะสร้างพายุที่ใหญ่ที่สุด
ไปหาพี่เดี๋ยวผมไปหาพี่โอ้ยแรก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 
โอ้ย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  เบาๆหน่อยดี
แรกแรกอะไรแรกแรกไปครับไปครับผมหมดเลย
โทษ
พี่เมื่อกี้มันมีตัวละครอื่นที่ไม่ใช่หินด้วยนี่
โทษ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  I'm so sorry
ปลาหมึกไงพี่ผมเห็นพี่ดูอ่ะ
หมึกก็ไม่รอดอะรอบที่แล้วอะ
ไม่ใช่พี่มันมีเออสติกเกอร์สติกเกอร์อะ
มันเป็นอ่ามันเป็นพายุใน skin นี้อยู่แล้ว
โอ้
ส่วนพี่
โอเคครับ <coughs> จบเกมดีกว่าเนาะทุกคนผมไม่อยากทรมานเหล่าพวกมนุษย์มาก
เฮ้ยมึงไม่มึงสิบสี่นาทีเองนะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
จบเลยครับพี่จบเลยครับ
เออ
หรือว่าเราต้อง
ขโมย
โคตรรีบจบอ่ะกลัวแพ้
รีเกมพี่รีเกม
ผมงงงงแบบพี่
มึงพูดว่าอะไรนะกูกลัวแพ้อะ
ไอ้ฮะมันมาแล้ว
เกิดไหมนะพี่
เออมึงพูดว่ากูกลัวแพ้เหรอ
เลยคนนี้คนนี้พี่
อื
ตาม
ม อื
ตายมาเลยพี่
มอืมว่ากูกลัวแพ้อย่างนั้นเหรอฮือ
เออกูว่ามึงกลัวแพ้นะมึงเป็นเหี้ยเลยอ่ะ
เออ ว่ากูกลัวแพ้เหรอ
หยาบหยาบหยาบ
เออเออ ว่ากูกลัวแพ้
มึงหาไม่
โอ้โ
งั้นเหรอ
มึงหาไม่เจออะไรอีกคน
ห
เออ
นึงอ่ะมึงไม่ถึงขั้นไงฝีมือมึงยังกระจอกอ่ะ
เออ
อาปากดีโปด
มันดักจบเลยจบเลยจบเลยจบจบเลยจบเลย
ปากดีโปด
เห็นไหมหาไม่เจอเลยมึงดูดิไปหาทั่วแบบอ่ะเห็นไหมีเพิ่งรู้ว่าเขาอยู่บ้านอ่ะดูดิดูดิเพิ่งรู้ว่าเขาอยู่บ้าน
ได้เลย ด ดีดี ไม่กูกูแค่ กูแค่ปล่อยให้น้องอยู่บ้านไง
โอ้เมื่อกี้เพิ่งหาในบ้านแล้วไม่เจอไง
อยู่บ้าน
บุญฟิล์มออกไป
ตาเป็นถั่ว
บุญฟิล์มออกไปพี่จะเคี่ยนลูกน้องเอง
ตามันกระโหลก
พี่ผมไปแล้ว
ออกไป
ตามันกระหลัวไง
ออกไป
เห็นไหมตากระหลัวอีกแล้วหาไม่เจอ
ออกไป ไปไปเลยบุญฟิล์มพี่ปล่อยเองพี่จะเคี่ยนไอ้ตัวนี้
อ๋อ
พี่ต้องพี่พี่ไม่ต้องมาหาผมรอเลยพี่ตรงนั้นเลยพี่อยู่นั้นแหละพี่
อยู่นิ่งๆบุญฟิล์มเองฮะอย่าขยับ พี่ปล่อยเองไว้กดแอค จะไปไหนหุย ไปโคตรเร็วอ่ะ
พี่เอ็กซ์ฝากเฮียด้วยพี่พี่เอ็กซ์
อย่าเคลียร์คุณเอ็กยอมปล่อยไปซะ
ขอกันเออ
ยังไงเราไม่มีทาง
เอ๊ะฝากฝากเคลียร์หน่อยพี่พี่เอกพี่
เคลียร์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 ไอชนะมึงเรามีความหวังเลยว่าเพื่อน
เฮ้ยพี่น่าตีป้อมทำไมเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอชนะเรามีความหวังดิเพื่อน
อะไร อะไรพี่อยู่
ชนะเราเรามีความหวัง
พี่ไม่ทำอะไรเลย
เพื่อน
กู
ถ้ากูไปโกเด็กไง
กูได้กินคนจะเอาบ้านกู แบบตีสอด
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เออเขายังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
พี่
กูเสียงเนี่ยชัวร์เลยล้านเปอร์เซ็นต์เลยเอามึงตีป้อมกูสดได้มึงเชิญเลยกูให้มึงตีเลย
เออมันจะตีสดยังไงก่อน
แต่มึงคงไม่มีโอกาสนั้นนะดิประเด็นเลยอะ
โอ้โหไอ้
โคตรจะหนักหนักพี่
ไปกดกดเลยกดเลยอย่าให้มันตีบ้านแตกไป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 
ออกเกมแล้วไปได้กว่า
กด
ปั่นเกมพี่
พี่เอาใหม่พี่เอาใหม่
พอเลยพี่ไม่เอาไม่เอาเลยพี่ผมเลยพี่ไม่เอาแล้ว
อีกเดือน อีกเดือนเข้ามาถ่ายการใหม่เด้อไอ้เหี้ยไปพักไป เอาตัวเหี้ยอะไรไปเล่นเนี่ยสัตว์
ก็ชนะ ชนะแบบใสๆเนาะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากให้ทำเทพตัวไหนก็มาด้านล่างแล้วไปล่างไลค์ก็แชร์เดี๋ยวทำกันด้วยนะครับ